วันนี้นะคะ ปวดไหล่ปวดคอมากเลยนะคะ ปวดไปหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะไปหาสปานะคะ ที่ดีๆนะคะ มานวดผ่อนคลาย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะนวดแบบไหนดี แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิวจะไปที่ไหนแล้วก็นวดอะไรค่ะ นี่นะคะก็อยู่ที่JW Wellness นะคะที่คุณใหญ่มากอะ่ะ แล้วก็ดูสิ โอ้โห บรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยอะทุกคน มีน้ำตรงน้ำตกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ ตอนนี้นะคะเรามาถึง JW Wellness แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้บริการดูนะคะ ว่าที่นี่เขามีบริการยังไงบ้างนะคะ เข้ามาเลยแล้วก็กด test ไปทีดูนี่แบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โอเค ปวดเมื่อยไหล่แล้วก็คอค่ะ อยากจะมานวดผ่อนคลายแต่ว่าใช่ค่ะไม่ทราบว่าที่นี่มีแพ็กเกจยังไงบ้าง
มานวดผ่อนคลายใช่ไหม ถ้าเดี๋ยวแนะนำเรื่องการนวดก่อนนะคะพี่ถ้าเป็นการนวดผ่อนคลายใช่ไหมคะคุณวิวหนูก็จะแนะนำเป็นมีคอบ่าไหล่ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกนวดน้ำมันหรือจะเป็นนวดอโรมาอันนี้จะเป็นนวดเพื่อการผ่อนคลายค่ะคุณลูกค้า
ค่ะ
ทำเป็นตัวอโรมาค่ะ
อืม โอเคเลย แล้วใช้เวลานานไหมคะ
ใช้เวลา90นาทีค่ะคุณลูกค้า
90 นาที ไปกันเลย
โซนกายภาพค่ะและด้านนี้จะเป็นโซนนวดเพื่อสุขภาพนะคะคุณลูกค้า
โอเค และตอนนี้นะคะวิวก็อยู่ที่ JW Wellness นะคะ Massage and Spa แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตัดสินใจที่จะมาทำ Aroma Therapy นะคะ ก็จะเป็นการนวดผ่อนคลายโดยใช้น้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมา Review ให้ทุกคนฟังว่าหลังจากที่นวดไปแล้วเนี่ย คอเอยไหล่เอยนะคะ มันผ่อนคลายขึ้นขนาดไหนนะคะทุกคน
และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในการเดินไปห้องนวดนะทุกคน มันจะมีความเป็นไทยนะคะ แล้วก็ มีอันนี้กลิ่นค่ะ เลือก relaxing วันนี้นวดปานวด หลังเสร็จก็จะมีน้ำขิงอุ่นๆนะ ทานดื่มเลย สดชื่นมาก นี่นะคะ บรรยากาศดีมากอะแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวทุกห้องเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนวดกัน นี่เลย อันนี้นวดไทย นวดไทยแบบ private เขาก็จะตกแต่งแบบมีความเป็นลวดลายไทยนะคะ ครบวงจรมีที่ล้างมือนะคะ นี่เลยนะคะ สถานที่ OR ใหญ่โต JW Wellness ทุกคน นี่ห้องนวดอโรมาที่วิวนวดมานะ อันนี้โปรนะคะ คูปอง 800 บาท 10 ใบเหลือ 4,500 นวดไทย แล้วก็มีพวกนวดอโรมานะคะ 12,000 เหลือ 7,000 ทุกคนไปดูรายละเอียดเอาเลย